สูบน้ำฟรีตลอดทั้งวันด้วยระบบโซล่าเซลล์ปั๊มหอยโข่งสองนิ้ว รุ่น เคลื่อนที่ได้นะครับ สูบได้ทุกที่ที่มีแสงแดด สวัสดีครับ วันนี้ร้าน ที เค โซล่าเซลล์ มาแนะนำชุดรถเข็นเคลื่อนที่ ระบบโซล่าเซลล์เป็นปั๊มหอยโข่งครบชุดพร้อมใช้งานตัวนี้ปั๊มหอยโข่งโซล่าเซลล์ขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ท่อน้ำออก สอง นิ้วนะครับ มีชุดสวมเร็วปลดเร็วไปเลยนะครับ ท่อดูดน้ำเราใส่เข้าไป แปด เมตรไปเลยนะครับ และสามารถ ยกปั๊มออกห่างจากตัวรถ ยี่สิบ เมตร นี่นะครับ เราจุ่มลงแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับพิเศษนะครับ สะดวกสบายนะครับ เป็นตัวสวมเร็วปลดเร็วลูกค้าไม่ต้องพกประแจไขควงไปเลยนะครับผม สวมแบบนี้ก็ใช้งานได้เลยนี่นะครับ น้ำแรงออกเต็มท่อส่งสูงส่งไกลอัดสปริงเกอร์ชุดนี้ใช้ได้เลยครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาชุดปั๊มโซลาร์เซลล์สูบน้ำพลังงานฟรีตลอดทั้งวันและคืนทุนไว นี่นะครับ ตัวขาออกก็จะเป็นแบบนี้น้ำออกก็จะเป็นสวมเร็วรอยใสไปให้ด้วย วันนี้เรามาทดสอบเป็น ดูดน้ำสองนิ้วส่งสองนิ้วนะครับ มาดูความแรงแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ทดสอบเวลาประมาณ เก้าโมงนะครับ สเปคปั๊มตรงนี้นะครับผมนี่ วางปั๊มบนรถเข็นหรือยกออกมา ยี่สิบ เมตรนะครับ เพราะว่าสายไฟเรายาว ยี่สิบ เมตร ลูกค้าเปิดใช้งานได้ทันทีนะครับ นี่คือความแรงนะครับ สามารถส่งได้ไกลกว่านี้นะครับ หลายร้อยเมตรเลยเนี่ยนะครับ อัดสปริงเกอร์ส่งสูงนะครับ ทำระบบการเกษตรแนะนำตัวนี้เลยครับ